นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือ shipper ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮม shipper นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks นะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มี dollar sign นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อ donate นะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการ donate นะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิป นอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATH Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเรา และผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับ Shipper นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆ ส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเรา และชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้ และก้าวต่อๆไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับ กับพบกับการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction นะฮะรายการ Variety กลับมาแล้วนะครับผมหายจากการ react รายการ Variety เป็นนานพอสมควรเพราะเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุที่ไหล่นะครับผมแล้วทำให้ต้อง นอนหัวค่ำพักฟื้นนะครับผมทำให้ React ต่างๆ มันหูถูกขยับเขยื้อนไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็ซีรีส์ก็ต้อง React อยู่ทำให้ตัวเราก็คือต้องทิ้งตัวที่เป็น React รายการ Variety ไปก่อนนะครับผมแต่ตอนนี้อาการไหล่มันเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมก็ผ่านมา 2 เดือนแล้วเลยคิดว่าจะเริ่มกลับมาทำ React รายการ Variety ใหม่นะครับผมเพราะเราขอเริ่มต้นการกลับมาครั้งนี้ด้วยการ React รายการ Variety คือกินกันกับเตนิวก่อนแล้วกันนะครับผมขอส่วนรายการอื่นเข้าใจนะครับผมเดี๋ยวจะรีบทำตามมาให้นะผมเพราะหลายอันข้ามมาหลายอันมากเลยเดี๋ยวจะรีบทำตามให้นะครับผมแต่วันนี้ขอ กินกันกับเตนิวก่อนละกันเป็น Special EP ที่ 12 นะครับผมแล้วหลายคนถามว่าทำไมไม่ทำ11 ด้วยก็ค่า 11 มาเหมือนกันนะครับขอทำ12 ก่อนละกันเดี๋ยวย้อนกลับไปทำ11 นะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมา react รายการกินกันกับเตนิว Special นะครับผม EP ที่ 12 กันนะครับผมเขาบอกว่าพาลงเรือกินเก้าพาลงเรือไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับแบบ local แล้วก็พรีเมียมจะแซ่บสักแค่ไหนรอดูเขาจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันแน่นอนนะครับผมแต่จะกินแบบ local แล้วก็พรีเมียมผมเปรียบเทียบกันพรีเมียมคงจะเป็นแบบพวกทองสมิธไหมไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะครับผมว่าจะน่ารักขนาดไหนแล้วเพราะว่าช่วงนี้มันกระแสของ Cherry Magic ด้วยนะครับผมก็เลยขอกินกันกับเตนิวขึ้นมา react ก่อนละกันกับปัดเกาเหลาครับผมเพราะชอบกินเส้นกับกินกันกับเตนิวก่อนอื่นเลยขอบคุณทาง GMMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับกินกันกับเตนิว Special EP ที่ 12 ครับผมไปเลย
กินกันกับ TayNew Special EP
by Nivea นะครับรอบนี้
Nivea Extra Bright สูตรใหม่กู้ผิวใส bright สวยไม่เหนียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ กับรายการกินกันกับเตนิว
กินกันกับ <laughs> ใช่ไม่เจอกันนานเลยจำไม่ค่อยได้ชื่อรายการ
นะรายการกินกับเตนิวนะครับ ไม่ได้เจอกันนานมากๆครับทุกคน
จริง เราเจอกันเนี่ยทุกครั้งก็จะเป็นแบบ special ครั้งนี้ก็เหมือนกันจะเป็นแบบ
ใช่
special จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วจะแบบถ้าเกิดกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมันจะมีแบบ 2 แบบเนาะแบบ street street หน่อยกับแบบเลิศหรูอลังการ
อือฮึ
special
แบบยกระดับกับแบบพื้นเพอ่ะ
ซึ่งวันนี้ ใช่คือแบบ street หน่อยก็เป็นร้านปอประทีป
ไม่เคยกิน
เคยกินไหมชีวิตเนี้ย เคยได้ยินไหมเออหุยมันดังมากนะ
เคย จริงเหรอ
ก็ปอประทีปเขาดังมากเหอะ
อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ยอันนี้พูดให้รู้สึกแย่หรือมันยังดังจริงๆ
มันเขามีหลายสาขาด้วยปะเขามีแบบคือแบบมีเยอะมึงคือทั่วเมืองอ่ะมีเยอะจริง
อ่ะก๋วยเตี๋ยวเรือที่เคยกินนะเคยอยู่สวนกุหลาบมันจะมีโต๊ะแถวสตรีวิทย์จะมีก๋วยเตี๋ยวเรืออันนั้นอ่ะที่จานเล็กๆแล้วเยอะๆอ่ะไม่รู้จักเลย
ๆ เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือสาวรีอะไรอย่างเงี้ยปะ
สรุปวันนั้นอ่ะชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือประทีป <laughs> คือไม่แต่ไม่เคยรู้ชื่อร้านเลยแต่ว่าอยู่แถวๆศึกษานารีแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่แต่ว่าปอประทีปแบบน่าจะเหมาะเพราะว่ามันจะเป็นแบบเขาใส่พริกกะเหรี่ยงพริกอะไรแบบเผ็ดเผ็ดแบบสีดำๆอ่ะ
กูชอบพริกกะเหรี่ยงเผ็ดๆชอบมาก อู้ชอบมาก
ใส่มาแต่ว่าของฉันเขาบอกเขาว่าไม่ใส่อะไรเลยขอแค่น้ำเฉยๆอีกอันหนึ่งก็
แต่ว่า
น้องไม่กินเผ็ดไง
คือทองสมิธก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิธ
อันนี้เคยทานนี่เคยทานแต่พื้นฐานเป็นคนติดดินนะแต่ว่า
นี่แบบ
คือไหนเป็นคนติดดิน
ในสองร้านนี้เคยทานทองสมิธ
ทองสมิธเท่านั้นเอง
แต่ว่าจริงๆแต่
แต่ขอกล่าวไว้
จริงๆเป็น
nature
ก่อนเลยว่าพื้นฐานเป็นคน
คนติดดินนะเจ้าเป็นคนติดดิน
ไม่ nature ติดดินมากชอบทาน
ติดดิน
street food กินได้ง่ายๆแต่ข้างถนนชอบมากไปลองเทียบกันดีกว่าอยากรู้ว่าแบบก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบเป็นแบบเขาเรียก
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
original ที่แบบเขาเรียกว่า street food มากๆกับแบบที่อยู่ในห้างเนี่ยจะมีความต่างกันยังไงอยากรู้เหมือนกัน
แต่เวลาไปปอประทีปเนี่ยมันจะต้องจอดรถแบบข้างถนนมันจะแบบเจอแดดอะไรอย่างเงี้ย
อุยไว้ตายหาพูดตรงๆว่าอุยไว้ตายหาเลยว่ะเพราะอะไรรู้ไหม
หรอ
แดดเมืองไทย UV index มันแบบ extreme ตอนที่ไปกินเนี่ยชวนไปกินตอนบ่าย
ถือว่าอันตรายไหม
และยังไม่พอนะผิวคนวัย30กว่าซ่อมแซมตัวเองช้าอีกเอจอีกอันนี้ก็
เดี๋ยวกางร่มไปเดี๋ยวกางร่มไปไม่ต้องกลัวเอาเตรียมไว้แล้ว
มันจะไปพออะไรก็เพิ่งบอกว่า UV index มัน extreme มันไม่ไหวเราผิวมันกู้ยาก
โอ้ โอ้เธอหวานเจี๊ยบจะไปกลัวอะไรนะจ๊ะ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบอ่ะ
เราจะไปกลัวแดดอะไรนะจ๊ะเราต้องสู้กลับจ้ะด้วยนี่เลย Nivea Extra Bright Radiant and Smooth Body Lotion สูตรใหม่
This is body lotion.
Body lotion ด้วยนะรอบนี้ไม่ body นะ
Body lotion yes ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมากู้ผิวเสียให้กลายเป็นผิวใส แล้วก็ยังทำให้ผิวเรียบเนียนอีกด้วย อันนี้สูตรสีชมพูอันนี้จะมีกัน UV เห็นไหม
แล้วนี่ซึมไวหรือเปล่าฉันไม่ชอบนะประเภทที่ว่าทาลงไปแล้วมันกองพะเนินอยู่บนชั้นผิวเนี่ยไม่ชอบมันเหนียว
ไอเรื่องซึมไวไม่ซึมไวเนี่ยเดี๋ยวอยากจะให้ลองเองแต่อย่างที่บอกเลย ซึมไวแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนเพราะอะไรข้างขวดเขียนไว้เลย
โอ้โหตัวใหญ่มากฉันไม่เห็น <laughs> เล่นผักกระถางหูสุดใหม่ไม่เหนียว
ไม่เหนียว
ตาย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 งั้นลองหน่อยดีกว่า
และแค่นั้นยังไม่พอนะ ยังมีนี่ด้วยวิตามินซีสูงถึง 40 เท่า พร้อมกับยังมีอาหารผิวถึง 8 ชนิดด้วยกัน ก็คือทาเข้าไปแล้วบำรุงผิวเสียกลายเป็นผิวใส
อย่างแรกคือใช้คำว่าสบายผิวจริงอ่ะเพราะว่ามันแบบ
ดูลุ่มลื่นเนาะลื่น
มันมันเบาอ่ะแล้วมันแบบมันเบาๆเย็นๆพูดไม่ถูกอ่ะมันแบบ
นี่เวลาทาต้องทาอย่างงี้
โอ้มิติใหม่
โอ้โห ถ่ายโชว์กล้าม
เอาแต่เอาจริงไปกินข้างนอกเงี้ยเกิดทาไปแล้วนกมันโอ้โหประเทศไทยนกพิราบเยอะนกมันบินผ่านมาแล้วคนนกมันติดทำไงอ่ะเฮ้ยมันมากลัวมากแล้วมันติดแขนหรือเปล่านะอ้าว
เอาเป็นการทดสอบเฮ้ยนกมาเออนกมา โอ้ย
อุ้ย
ติดเสื้อค่ะ
นกไม่ติด
แต่แขนไม่ติดเฮ้ย คือเป็นการพิสูจน์จริงๆว่ามันไม่เหนียวโอ้โห
ฉันเกลียดการนกพิราบบินแล้วนกขนมันต้องมาติดตัว
มันสบายโอ้โหอันนี้สบายจริงๆไม่ได้โกหกกันเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ
เฮ้ยมันจริงๆเฮ้ยอันนี้จริงๆดีนะ
มึ งก็อย่าเพิ่งร้อนตัวไม่ใช่
ไม่คือปกติอะที่คนเห็นคนชอบบอกตัวติดกันมันไม่ได้เกี่ยวกับสนิทอะไรไม่ได้ชอบสนิทแต่ว่ามันเหนอะมันทาครีมแล้วมันเหนอะมันเลยตัวติดกัน
เนอะอ๋อ อันนี้ไม่ค่อยติดเพราะว่ามันไม่เนอะ
แต่อันเนี้ยเอ้ยทาเนี้ยเอ้ยพวกเราอาจจะแบบไม่ได้เป็นคนเอ้ย
มันจะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรสีส้ม Nivea Extra Bright Repair and Protect Body Lotion อันนี้เป็นสูตรสีส้ม ซึ่งว่าน้องเขามี SPF 30 สำหรับคนที่ออกแดดบ่อยเจอแดด แล้วก็มลภาวะแค่ไหนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัว ลองไหมอันนี้ลอง
ลองก็ได้เอามามันมีความเหมือนเจลลี่เยลลี่นิดนึงเหมือนกันนะอันนี้ก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนกันดีจังเลยอ่ะมา
เดี๋ยวยังไม่หมดยังมีอีกตัวหนึ่ง
มีอีก
อันนี้เป็น Nivea Extra Bright Double Moisture Body Lotion เช่นกัน
อันนี้ ชุ่มชื้นผิวแห้งเหรอ
โอ้
ซึ่งอันนี้เป็นสีฟ้า อันนี้ก็จะทำให้แบบผิวเราแบบชุ่มชื้นมากขึ้นมือแล้วแต่คนชอบเพราะว่าตัวนี้ฉันว่าเหมาะกับแบบเหมือนแบบบำรุงผิวให้แบบมีความชุ่มชื้นอิ่มน้ำอยู่ตลอดเวลา แล้วความง่ายของมันคือสามารถซื้อได้ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลย
ก็มีขายเหมือนกันเหรอโอเค
มีขายเลยอยากให้พูดชื่อไหมอืดอะเอออะไรเงี้ย
ก็ดีมาก ไม่ต้องเอ้ยดีนะดีนะเฮ้ยมัน พูดไม่ถูกอ่ะมันลื่นผิวอ่ะชอบอ่ะ
ทาสีส้มไปแล้วใช่ไหมพร้อมที่จะไปปอประทีปหรือยัง
ใช่ ไปประทีปครับ
งั้นไปปอประทีปกันเลยครับไป
ครับผม
ไปไหนสาขาไหนเนี่ยอ๋อนวลจันทร์
อาถามจริงๆนี้แบบไม่ได้โกหกอะไรเลย
ว่า
คือไม่รู้ว่าเคยกินแล้วไม่รู้จักว่าคือปอประทีปหรือว่าไม่รู้จักจริงๆทรงเป็นไหนทรงเป็นประมาณยังไงเป็นร้านแนวไหน
เดี๋ยวไปเห็นหน้าร้านก่อนแล้วอาจจะแบบอู้ว้าว ทรงเป็นแบบแล้วแต่ของคนที่จะซื้อไปมีอันนี้จะมีก็จะมีเรือมามีเรือมา
มีหลังคาไหม มัน mass ไหม mass ไหม
แมสเขาใส่แมสกันตอนทำ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นร้านที่ mass ไหมถ้าเป็นนักแสดงเปรียบเทียบประมาณใคร
เอาแมสคนรู้จักเยอะ เป็นนักแสดงก็ณเดชน์อ่ะ
โอ้ยอ่ะแล้วมีอ่ะใส่ผักอะไรจะรู้ทดสอบรู้จักจริงหรือเปล่า
โอ้ โหผักบุ้งสิเขาจะให้ใส่อะไรล่ะ
โอเค ไม่เผื่อตอบไม่ได้
เจ๊เขาใส่กวางตุ้งมาหรือไง
มันมีหลายเคสที่ทำเป็นรู้แต่ไม่รู้ก็เลยต้อง
จะเถียงกันไปถึงร้านเลยไหมเนี่ย
โอ
ถามก่อน
้
แล้วใส่ถั่วงอกไหม
ถั่วงอกแล้วแต่บอกเขาแล้วกันใส่ไม่ใส่
และน้ำที่มันสีข้นๆเพราะเขาใส่อะไร
พริกกะเหรี่ยง
ใช่ น้ำก๋วยเตี๋ยวเร็ว
เลือด
ไม่รู้เขาต้มกระดูกหมูเปล่า
เลือดเลือด โอ้
เกือบไปแล้วกู
ย เส้นต้องเส้นอะไรฉันต้องเส้นเล็กโอเค
เส้นเล็ก เส้นเล็กเส้นเล็กเดินแบนใสๆอะนะหิวตอนนี้ท้องว่างมาก
มีกล้วยเอาไหม
เฮ้ยไม่ชอบกล้วยอันเล็กๆเลยอะชอบกล้วยแบบยาวๆไม่จริงๆหมายถึงว่ากล้วยเล็กมันรู้สึกแบบ
อุ้ย กูยาว
กินทำไมมันยังไม่ได้แบบ นึกออกมาหมายถึงว่าแบบไม่ถึงเลย
ยูวียู
โอ๊ยอย่าถึงร้านแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราทานิวเยียร์มาแล้ว
อ๋อใช่ลืมไปว่าทามาแล้ว มันก็อย่างนี้ไปเลยสิ
และตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่กันที่หน้าร้านผ้าใบสลาวุธ
ไม่
ไม่ใช่
เฮ้ยอายเขานะพูดจาอะไรคนอื่นเขามองเนี่ย
เราอยู่ที่ร้านปอประทีปสาขาแรกนะครับ
ครับผม
ซึ่งปอประทีปตรงนี้นะครับเป็นสาขานวลจันทร์เป็นสาขาแรกของเขานั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูเลยเป็นยังไงนี่
แต่กินก๋วยเตี๋ยวแต่ชอบกินที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
โอเค
เขาแขวนกับกระทะไว้เต็มเลย
ว่าปะ
กินทีละ 10ชาม 20ชามอะไรเงี้ย
ไปเพราะว่ารถมาแล้ว และนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปสาขาแรกนะครับอยู่ที่นวลจันทร์นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมเขาจะมีเรือของเขาแล้วเขาก็จะมีหม้อเนี่ยถ้วยของเขา
ครับผม โอ้นี่ก็เรือหมดเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือพอเห็นอันนี้แล้วรู้เลยคือเขาให้หยิบผักเองคือผักอะคือจะกินเท่าไหร่ก็ได้ให้ไปหยิบมาไอ้คนชอบกินผักนงผักแหนมอะไรเงี้ย
ใช่ มีไหมคนที่มานั่งกินอย่างนี้อย่างเดียวมีไหม
ที่ถามว่าถั่วงอก ไม่น่าจะ
ไม่มี มาเดี๋ยวฉัน
หนูจะกินเส้นอะไรลูกเส้นอะไร
หนูกินเส้นเล็กครับ
เส้นเล็กนะเส้นเล็กอะไร
เส้นเล็กน้ำตกครับ
เปิดเลยเนื้อ
เนื้อวันนี้มาทำงานไม่นับครับวันนี้ไม่นับไม่อยู่ในโควต้าการกินในแต่ละเดือนครับวันนี้มาทำงาน
นะ โอเคนะ ทุกอย่างไหมหรือไงตับลูกชิ้นเนื้อสด
เนื้อ ตับเนื้อตับชิ้นสด
เส้นเล็กน้ำตกตับเนื้อสด2ที่ธรรมดา
ไม่ต้องโปรเจกต์มากคนเขาตกใจกันหมด
โอเค เส้นเล็กแห้งเนื้อสดพิเศษ1แล้วขอหมูสด1ถ้วยเนื้อสด1ถ้วยลูกชิ้นลวกอีก1ถ้วย
จำเลเวลเสียงตรงนี้กำลังดีมากเลเวลเสียงนี้กำลังดีมาก
โอเคนี่กำลังดีนะโอเคใช้ในการร้องเพลงได้ไหม
ใช่การร้องเพลงได้ครับ
กากหมูเราดึงเอาแคบหมู เขาดึงกันทีละถุงกูดึงทั้งพวงเลย
ไม่เป็นไรทั้งพวงเลยนะ
เดี๋ยวบางทีเวลาเขาไปขายเขาจะอย่างนี้แล้วก็แบบเอาแคบหมูไหมครับ
เอาก็ได้ครับ
อ่ะดึง
พอเขาว่าเล่นให้เอาใช่
ต้องดึงให้ขาด
กูเอาแค่หนึ่งยัดเยียดทำไมเลย
อันนี้เป็นสูตรนะครับเราขายเอาลูกหรือว่าเอาหมดเลยนะ3ชิ้นนะพ่อแม่
คุณลุงผมเอาแค่หนึ่งเองคุณลุงทำอย่างนี้ได้ไงครับเอาคืนไปเลยผมทำได้
ลุงไปขายไป ลุงขายต่อไม่ได้แล้ว
เอางี้แคบหมูทีมแคบหมูอะไรระหว่างแคบหมูที่เป็นหลอดๆอย่างนี้แล้วก็บดมุนๆอย่างนี้หรือแคบหมูที่เป็นแคบหมูมันที่มันที่เป็นหนังๆไงอย่าหนาๆที่แบบ
ทีมหลอด
ทีมหลอดใช่ปะ
ใช่ชอบหลอด
ทีมหลอดมันจะไม่ค่อยมีมันมากป่ะแต่ถ้า
มันจะบางแล้วมันจะหมุนแล้ว
แล้วอันนี้เป็นแบบอีกแบบหนึ่งอันนี้มันคือแบบหนังหนาอันนี้ไม่น่าจะเป็นหมูตัวใหญ่แน่เลยลองชิมแบบนี้ก่อน
อย่าบอกนะว่าเสียงจะดังมาก เสียงดังมาก
อืมอร่อย
ฉันชอบกินกับเส้นหมี่อ่ะ เส้นเล็กต้องกินเป็นแห้งเท่านั้น
ใจเย็นนะลูก
น่าทานมากเลยนี่แต่เป็นคนปกติต้องชิมก่อนปรุงหรือปรุงก่อนชิมปกติชิมก่อน
ปกติไม่ปรุง
อ๋อไม่ปรุงเฮ้ยเอาจริงๆป่ะแทบไม่ต้องปรุงเลยอ่ะมันอร่อยอยู่แล้วมันอร่อยอยู่แล้ว
ถ้าเขาปรุงมาดีอยู่แล้ว
ชิมละ คือเปรี้ยวเป็นเปรี้ยวเผ็ดเป็นเผ็ดรสชาติแบบถึงใจอ่ะของฉันสั่งเป็นเส้นเล็กมาเส้นเล็ก
เส้นกำลังดึงๆนะ
เส้นเล็กลวกกำลังดีนะนี่เนื้อโอ้โห คุณผู้ชมดูดิ
คุณผู้ชมอ่ะให้คุณผู้ชมอ่ะ
คุณผู้ชม
คุณผู้ชม
ขอเรียกยอมคุณผู้ชมนะ
คุณผู้ชม
ตุ้มทีมไหนครับระหว่างทีมซูๆเข้าไปอย่างนี้หรือทีมเอาไปวางบนช้อนแล้วก็ค่อยๆหยิบ
ซู
ไม่ได้ต้อง
ขี้
ดซูด
ซูดเพราะว่ามันเผ็ดมาก
อย่างนี้สิจะเผ็ดน้อย
จริงเหรอ
ใช่ซูมันจะสัมผัสปากริมฝีปากมากขึ้นไง
เผ็ดอ่ะหน้าฉันแดงปะคุณผู้ชมหน้าผมแดงปะคุณผู้ชม
เปรี้ยวหวานเผ็ด อร่อยแล้วกินกับกากหมูอีกเข้าไปตามอีก
โอ้ยเล็ดผุดมาก
กากหมูก็ดีมาก
แต่อร่อย
ใช้ศัพท์ใช้
นะคนแนมนี่เข้าไปแนมนี่เข้าไป
ภาษารู้นะเล็ดผุด
ไม่เป็นมากมันเผ็ดต้องรีบกินอ่ะหรือไม่
เล็ดผุด
ไม่เป็น ไม่รีบกินทำไมอ่ะ
ต้องรีบกินให้มันจบไปไง
อ๋อไม่จบสิฉันชอบไงอ่ะดูนะทุกคนแล้วก็กินแต่ลูกชิ้น
มันเผ็ดนะ
เผ็ดเหรอนั่นสั่งไม่เผ็ดแล้วนะหมูกินไปเลยเนี่ยสั่งมาทำไมพวกนี้ฉันกินเนื้อฉันขอแล้วเป็นที่การทำงานฉันกินเนื้อ
อ้าวให้ซิมไง
แล้วเอาเนื้อไปหมดคนเดียวแล้วเอาหมูเหลือให้ใครเพราะวันนี้ฉันขอว่าก็เห็นว่ายกมืออยู่ว่าวันนี้กินเนื้อครับวันนี้ไม่นับไม่อยู่ในโควต้าการกินในแต่ละเดือนครับวันนี้ไม่
นี่นะ
ขี้บ่นอ่ะ
ทำงานอ่ะเดี๋ยวลองชิมเนื้อหมูนะครับ
หยุดบ่น
หมูก็อร่อยนะ
มันนุ่มมันเด้ง
เพิ่มหมูอร่อยกว่าเนื้ออีก
แต่เนื้อก็มีความแบบแน่นๆนิดนึงอ่ะ
คือเอาจริงมันเหมือน feel แบบอ่ะดูนะเหมือน feel เราเอาหมูลวกมาอย่างเงี้ยจิ้มแจ่วอย่างนั้นเลยอ่ะมันรสชาติมันเข้มข้นถึงขนาดนั้นเลยอ่ะ
มันเผ็ดอ่ะ
จุ่มแล้วก็เอาอยู่เลยที่อย่างที่บอกคือรสชาติมันจะมีผมว่าสามรสที่โดดเด่นคือเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดเผ็ดเอาใหม่สองรสชาติแล้วก็หนึ่งความรู้สึกที่โดดเด่นคือเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ด
เผ็ดคือความรู้สึกใช่ไหม เห็นรู้สึกเลยว่าเผ็ดเผ็ดอ่ะหน้าฉันแดงปะโอ้ยเล็ดผุดมากมันเผ็ดอ่ะ
บ่นไปหลายรอบบอกไม่รู้สึกว่าเผ็ด
เอาจริงบ่ายๆเลยปกติเที่ยงอ่ะเราก็จะไม่มากินแล้วเพราะเราขี้เกียจเดินตากแดดมากินอะไรอย่างงี้เข้าใจปะแต่ว่าอันเนี้ยพอเราทา
ถูก นีเวีย
ใช่เราก็กล้าไง เราเหมือนแบบ
Extra Bright
feel เดินมาก็สังเคราะห์แสงมาในตัวเดินมาแล้วก็เนี่ยตอนเนี้ยฉันขนาดนั่ง face กับหน้าต่างฉันยังไม่กังวลอะไรเลย
เพราะว่าเราทา Nivea Extra Bright Radiant and Smooth Body Lotion มาแล้ว เราก็เลยไม่กลัวแดด ซึ่งนี้ก็เป็นสูตรใหม่ด้วยจำได้ว่ามีวิตามินซีกี่เท่าครับนักเรียน
40ครับ
40 เท่าอาหารผิวกี่ชนิดครับนักเรียน
8ปะ
8 ชนิดครับ แล้วเขียนที่ขวดไว้ว่าไงครับ
ไม่เหนียวปะ
ไม่เหนอะด้วยครับ ก็บำรุงผิวได้ดี สีชมพูเนี่ยคือสีที่เธอชอบเมื่อกี้
นี่นะครับอันนี้คือตับหมกที่พี่ๆทีมงานบอกว่าอร่อยนี่
กูคือสิ่งที่เธอชอบเมื่อกี้ ตับน่าจะอร่อยนะ
อร่อยไอตับอะไรเงี้ยที่ไม่สุกอะเพราะกลัวเหม็นคาวแต่นี่ผมว่าไม่คาวอะผมว่าอันนี้อร่อยขอลองชิมหน่อยขอร้อง
ไปไหน ไม่เอาทำรายการอาหารแต่ไม่กิน
เร็วๆกินเข้าไปขอร้อง
ไม่เอา
มันมีธาตุเหล็กเยอะมากเร็วๆนิดเดียวหนูทำแบบคุณผู้ชม
ไม่เอา คุณผู้ชมนี่ทำเพื่อคุณผู้ชมนะ
เสียงแมวมาก
อ่ะ
กลิ่นหอมนะ
ใช่ป่ะไม่เหม็นเนอะ
แต่เป็นคนไม่ชอบกินแบบ
ไม่ชอบรสตับใช่ไหม
ไม่ชอบเครื่องใน
ปิดจบให้หน่อยเร็วๆ
สรุปว่าเรามาอยู่ที่นี่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปนะครับเราได้ทานนีเวียมาแล้วซึ่งเราสามารถสู้แดดได้ถึงแม้จะนั่งริมชายหาดตรงนี้ก็ตาม
ใช่
ก็สู้แดดได้
ถ้าเราไม่ทำมาปกติเราจะกินยังไงโอ้โหเราจะต้องอย่างเงี้ยนึกว่าหลบๆซ่อนๆกินอะอย่างเงี้ยแบบ
แต่
ซึ่งมันเสียบุคลิก
ไม่ได้ เรื่องรสชาติอาหาร
รสชาติผมว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่รสชาติเข้มข้น
ฉันว่าระดับความข้นสูงเลยนะฉันให้สูงมาก
ข้นมากเอาง่ายคือคนอย่างผมอะปกติถามนิวปกติฉันไม่เคยไม่ปรุงเลย
เต็มอ่ะ
ต้องปรุงตลอด
อันนี้ยอม
อันนี้ไม่ปรุงปกติฉันต้องใส่น้ำส้มสายชูกับน้ำปลาเพิ่มเดี๋ยวนี้อันนี้ไม่ใส่ก็สำหรับผมนะครับร้านนี้เอาไปเลยปอประทีป
อะไรอยู่แล้วนะ
อ่ะไปของพรีเมียมบ้าง Luxury ทองสมิธ
และที่เห็นร้านหรูหราอย่างนี้ไม่ใช่ที่ไหนครับนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิธนั่นเอง
ทองสมิธสาขา
สาขา CD The Crystal ครับ
yes เฮ้ยแต่ว่าฉันจะบอกว่าที่นี่เป็นทองสมิธที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเจอเลยมาสถานให้หน่อยติ๊กให้หน่อยตรงนี้เป็นน้ำตกวากิว
คือเรือวัดอยู่แถวนี้ มิ
ribeye ทองสมิธนะครับก็จะประกอบไปด้วยวากิว
อ่า
ribeye ออสเตรเลีย slice ลูกชิ้นเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นโอ้โห
อ่า อ่าอยากกินไอติมเลยอ่ะเขาบอกเมื่อกี้บอกให้เขาเสิร์ฟเลย
เอาสั่งอาหารเขาให้เสร็จก่อนเราค่อยกินอาหารหนูหนูเอานี่ครับเอา
อยากกินไอติม อยากเอาเนื้อสดมากินด้วย
โอเคครับงั้นฉันเอานี่ไว้ลูกชิ้นเนื้อปิ้งฉันอยากกิน
เอ้า
เอาอีกนะขอร้อง
โอเค
หนมถ้วยฉันชอบ
นมถ้วยสั่งไปแล้วมา
หนมถ้วยฉันชอบกินที่นี่มาก
นมถ้วย
ติ๊กหนมถ้วยหน่อยโอเคงั้นเราเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิธจะรสชาติถ้าเทียบกับก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบ street เนี่ยจะมีความแตกต่างกันประมาณไหนโอเค
อ่า อ่า นอกจากที่จะมาทองสมิธสิ่งที่นิวชอบมาอย่างหนึ่งก็คือ
จริงๆนะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องมีหนมถ้วยแล้วหนมถ้วยเป็นของที่อร่อยคู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ของจองกันด้วย
เขาจะมีทอง
เรือนะ
สวีท
สวีท ก็คือจะเป็นอาหารของหวานของเขาก็จะมีเริ่มต้นด้วยไอติมกะทิสดต่างๆนานาก็คือมากับก็ได้หรือมากับแบบไข่แข็งก็ได้จะมีไอติมไข่แข็งที่นี่ก็มี
โต๊ะนี้ทั้งหมด1,000
น่ากินไปหมดเลยอ่ะ
โอเคน่ากินไปหมดรู้สึกตื่นตัวขึ้นมาเลย
เกินอะ
นี่นะครับนี่คือที่บอกอันนี้เราเป็นเส้นเล็กวากิว
คุณ แล้วเขาบอกว่าเป็นการอาบน้ำเนื้อคือการแบบแชบๆผ่านน้ำแบบปึ๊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 บ
ใช่ ลวกแบบอาบน้ำแบบอย่างเงี้ยเป็นแผ่นอย่างเงี้ยใช่ไหมครับโอ้ยแล้วมันน่ากินมากเลยดูดิมันเป็นแผ่นอย่างเงี้ยปกติเวลาผมกินที่เนี่ยผมจะสั่งแต่หมูเพราะว่าเรา
โอ้ย
กินเนื้อได้เดือนละครั้งไง
อืม อืม
อร่อยปะ
อืม มันแบบ
อร่อยอ่ะ
นุ่มแบบนุ่มเลย
นี่ดูคนดูอาบน้ำเนื้อ
โอ้ โหเนื้ออร่อยมากจริงอ่ะเนื้อ
โอ้หิวเลยอะค่ะดูข้างหน้านี้ปากก็จบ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 ตามไปด้วย
ลองกินสองแบบให้ดูหน่อยว่าแตกต่างกันหรือเปล่าก็คือเวลากินเส้นแบบเอามาวางที่ช้อนก่อนเป็นผู้ดีคุณหนูอีกแบบหนึ่งสู้ๆเงี้ย
ก็อันนี้คือ
อยากรู้ว่า feeling มันจะต่างกันหรือเปล่าอ่ะคุณหนูก่อนคุณหนูก่อน
คุณหนูก็จะแบบนี้หน่อยอย่างงี้แล้วแบบ
ใส่ทุกอย่างทีละนิดหน่อยเพราะคุณหนูต้องอ้าปากคำน้อยอย่าลืมอ้าปากต้องน้อยนะไม่ใช่ทำอย่างนี้แล้วอ้าปากใหญ่อย่าเพิ่งคุณหนูต้องเอาลงไปกด
หมูอีกนิดนึง ไม่ต้องน้ำนะเอาน้ำคุณหนูน้ำนิดนึง
น้ำหน่อยนึง และเอามือปิดด้วยเดี๋ยวเราเห็นนมด้วยเดี๋ยวเราเห็นนม
ต้องเห็นห้ามเห็นนมด้วยนะ
ค่อยๆเคี้ยว
อร่อยนะคะ
อย่าเพิ่งพูดอร่อยนะคะตอนที่เคี้ยวเข้าไปอยู่ <laughs> คุณหนูจริงปะเนี่ย
คุณหนู
แล้วมาดูกันกินแบบบ้านๆกันบ้างนะครับบ้านๆจะเป็น feel นี้
อร่อยนะคะถือว่าเนื้อดีเลยครับ
อร่อยเหรอคะสมมติว่าคนชาวบ้านนะ
ไม่อะไร
อร่อยเหรอคะคุณหนูสมมติคุณหนูพาแจ่วมากินด้วยโอ้ย
อ่ะ
แจ่วว่าเด็ดนะคุณหนู
รับไม่ได้อะแจ๋ว
หนูคะ
มึงคะเสื้อมึงไม่ขาวค่ะแต่มึงก็เลอะได้นะคะ
คุณหนูเลี้ยงแจ่วใช่ไหมคะคนนี้
แต่เวลาเตกินในทุกที่มันต้องมีนู่นนี่นั่นเลอะเดี๋ยวก็เลอะ
เป็นไงคุณหนู
หอมมาก
แก้มเลอะตัว
คือเราสองคนเป็นคนชอบกินที่
ตัวน้ำจิ้มมาขับรสกลิ่นให้มันขึ้นมา
แต่เตไม่ได้กินแบบคุณหนูจ้ะ
ขับรถมาเลยเหรอฉันยังขับรถไม่เป็นเลยน้ำจิ้มขับรถแล้วเหรอ
อีแจ๋ว หนูไม่กินนะกินนะคะ
แจ๋วก็ไม่รู้เรื่องเลย กินเข้าไปด้วยจะได้ข้นๆน้ำอ่ะ
มีเช็ด ปากให้น้อง
ครับคุณแม่ครับเดี๋ยวผมทานข้าวเสร็จก่อนค่อยกลับบ้านนะครับอยู่กับแจ๋วครับ
คุณนายคุณอยากรู้อะไรให้ค่ะ
แต่มันงงนะที่พาแจ๋วมากินข้าวแต่ไม่พาแม่มากิน ให้รีวิวโดยสรุปนะครับผมว่าอันนั้นเนี่ยมันจะมีความรสชาติแบบนักบูนักสู้อ่ะมันจะมีความแบบไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเราก็เผ็ดจัดจ้านมาเลยกินแล้วเหงื่อแตกแน่นอนใครอยากเรียกอะไรเงี้ยกินแล้วเหงื่อแตกเหงื่อแตนดอกจันนิดนึงอันนั้นที่จะบอกเรารสที่นำมาคือเปรี้ยวหวานถ้าใครไม่ชอบหวานจะต้องบอกเขาว่ารสหวานหน่อยแต่อันเนี้ยเป็นรสชาติที่จะกลมกล่อมกว่าอันนี้กลมกล่อมอันนี้ออกแบบ
อ่า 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 ก็คือ กลมกล่อมมานิดนึง แล้วแบบสมมติใครชอบรสไหนก็ค่อยแบบปรุงเสริมไปทางนั้น
ใช่ใช่อันนี้มาปรุงเพิ่มแต่จริงๆอ่ะไม่ต้องปรุงเพิ่มก็ได้แต่ถ้ากากหมูเนี่ยผมให้อันนั้นจะมีความมันมาแต่อันนี้คือจะ healthy กว่าจะมีความ
มาแห้งๆ
เอางี้แลกกันนะอันนี้อาจจะ healthy กว่าแต่ก็จะแห้งๆถ้ากากหมูเธอให้ไหน
แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่าเพราะมันกินง่าย
ใช่แต่ชอบแบบนั้น
ถ้าตอนนี้ที่สั่งมาสองอย่างคือไอติมกะทิไข่แข็งเห็นไหมไข่แข็งเต้มันมาอย่างนี้เลย
นี่คือไข่แข็งเหรอ
ใช่นี่คือไข่แข็งนะครับ
ตายโหง
เป็นแผ่นเลย เฮ้ยโอ้ยไม่รู้
แล้วกินเขาเป็นอย่างนี้เหรอ
ไข่แข็งพรีเมียมไปอะเคยกินที่นี่ไม่ชอบ
กินไอติมดิ
ไข่แข็งมันต้องบ้านๆอ่ะมันต้องอยู่ในไอติมอ่ะ
หอมนมนมอร่อยไม่มีตัวเปรียบเทียบแต่อร่อยหมายถึงว่าไอ้อย่างนี้ถือว่าอร่อยใช่ไหมลองชิมให้ดูก่อน
อร่อยอร่อย
คือบางทีพอมาทำบางอย่างมันดูพรีเมียมเกินไปมันก็ไม่ใช่รสชาติที่เราคุ้นเคยเลย รสชาติที่ควรจะเป็น
และเรียบร้อยมื้อนี้อร่อยไหมอร่อยมากใช่ไหมต้องขอบคุณนะครับทางก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิธนะครับแค่เรามาทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแบบนี้ก็ของหวานอร่อยแบบนี้นะครับเย้
ขอบคุณนะครับคุณหนูนิวที่พาผม
คุณหนู
ไม่เป็นไร
มากินในวัน
นิว
เลยน้องเอ้ย
นี้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณครับ Nivea Extra Bright Body Lotion สูตรใหม่ทั้ง 3 สูตรครับ Nivea Extra Bright Radiant and Smooth สีชมพูครับ Nivea Extra Bright Repair and Protect ขวดสีส้มครับและ Nivea Extra Bright Double Moisture ขวดสีฟ้าครับสามารถหาซื้อได้นะครับที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปครับผม
ครับผมแล้วก็ทองสมิธก็สามารถหาได้หลากหลายที่ครับหลายสาขาครับ
ใช่ครับ ครับแต่ก็ฝากด้วยนะครับรายการกินกันกับเตนิวนะครับผมก็จะมาทุกๆซึ่งเดือนนี้ครับจะเจอกัน2ครั้งนะครับผมก็เดี๋ยวเทปต่อไปเราดูกันนะครับว่าจะพาไปกินร้านไหนครับ
ทุกๆครั้งที่มีโอกาส ไปครับกินต่อ
Nivea Extra Bright สูตรใหม่กู้ผิวใสไบรท์สวยไม่เหนียว
จะตั้งชื่อตัวเองจากอันนี้จะชื่ออะไรได้บ้างฉันอยากชื่อกากหมูอ่ะน้องวากิวน้องวากิวดูเป็นชื่อคุณหนูได้ใครแข่งดูเป็นชื่อคนได้ปะ ไม่ได้เนอะด้วยอาการลักษณะอาการอย่างเดียวแต่ว่าเป็น
ไข่แข็ง
น้องมาตูมมาตูมน้องมาตูม
ชื่อไม่ได้นะ ไฮโซชอบชื่อแบบเป็นอย่างนี้มันจะต้องชื่อที่นึกไม่ถึงอ่ะแล้วเนี่ยจะชื่อของไฮโซไฮโซถั่วงอกเงี้ยได้ป่ะ
ไม่ได้ไหมให้ตัวไข่แข็ง
ไฮโซไข่แข็ง เหมือนเป็นกิริยา เออจริงๆไฮโซจะชื่อประหลาดๆอะไรอย่างเงี้ยเออต้องชื่อแบบไทยๆโบราณโบราณประหลาดๆเออไฮโซขนมถ้วยอะไรอย่างงี้ไฮโซมะตูมอย่างเงี้ยอาจจะได้ เอออ่ะน่ารักนะครับผม EP นี้ จริงๆรู้สึกว่าสองคนเนี่ยค่อนข้างจะ flow มากๆแล้วว่าเดี๋ยวนี้คือไหลลื่นมาก อาจจะถ้าไม่ต้องมีสคริปต์คือ run ไปได้เลยนะครับผมขายนีเวียนี่คือแบบว่า flow flow เลย แล้วก็ขายได้แบบว่าแบบเออถูกต้องตามแบบว่า feature ที่ตัวของ Product ต้องการขายด้วย ไม่เหนียวเหนอะหนะกันดงกันแดดอะไรเงี้ยเออแล้วก็น่ารักดี แล้วก็การไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเขารู้สึกคือจริง ๆ มันน่าจะเป็นเมนูที่เตตะวันก็น่าชอบกินเอาแต่เขาน่าจะชอบพวกอาหารฝั่งอีสานหรือฝั่งของที่มันแซ่บๆเผ็ดๆร้อนพวกแกงๆมากกว่านะฮะก๋วยเตี๋ยวเราจะไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ยเขาเลยจะไม่รู้จักปอประทีปอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็เป็นร้านดังร้านหนึ่งแต่ มันก็มีหลาย ๆ ร้านที่ดังนะครับผมในนามของก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ถ้าเป็น premium luxury เลยเราคงนึกถึงทองสมิธแหละเป็นอันดับแรกเพราะเขาสามารถที่จะคุณปลาเนี่ยเจ้าของในไอเบอรี่เขาสามารถจะยกตัวที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบบ้านๆขึ้นมาเป็นแบบ Luxury High End ได้แล้วก็ขายชามละ200-300ถึง400 บาทได้นะผมด้วยการที่เอาเนื้อ High End เนื้อพรีเมียมมา แต่ก็คิวแน่นตลอดยาวตลอด แต่สิ่งที่ชอบกินทองสมิธคือ ความรู้สึกคือเราอาจจะไม่ชอบก๋วยเตี๋ยวของเขารู้สึกคือเราไม่ถามเรารู้สึกว่าจริงๆเรารู้สึกว่าการกินก๋วยเตี๋ยวเรือมันไม่ควรจะราคาแพงขนาดนี้แต่สิ่งที่เราชอบคือทองสวีททองสวีทอร่อยมากพวกขนมของเขาเนี่ยว่าจะเป็นไอติมหรือจะเป็นขนมถ้วยเนี่ยอร่อยจริงๆนะครับผมแล้วก็รวมถึงของทอดของทองสมิธอร่อยมากถ้าใครไปกินทองสมิธก็ลองกินของทอดหรือของที่เป็นเครื่องเคียงดูแล้วกันพวกของแนมเนี่ยอร่อยหมดเลยนะครับผมชอบมากๆทีนี้ปอประทีปอร่อยไหมปอประทีปก็อร่อยนะฮะถึงเตตะวันก็ดูชอบนะครับผมแบบโอ้โหแบบดูมันมีรสชาติที่จัดจ้านดีแต่อาจจะเผ็ดไปหน่อยสำหรับบางคนถ้าจะรสชาติกลมกล่อมหรือว่าเบาหน่อยเนี่ยก็จะต้องแบบทองสมิธแหละแล้วพอเราสามารถจะปรุงเองได้ แต่ส่วนไอติมไข่แข็งอ่ะไข่แข็งก็ดูพรีเมียมเกินไปแล้วไม่ค่อยชอบแบบนั้นเราชอบไข่แข็งที่มันมีความแบบเนาะชอบไข่แข็งที่มันมีปนกับตัวไอติมกะทิมาเลยอะไรเงี้ยมันดูแบบดูแบบอร่อยกว่าอะไรเงี้ยดูเป็นแบบเป็นเนื้อเนื้อมากกว่าแต่สำหรับบางคนก็เป็นเมนูที่บางคนไม่ชอบกินนะรู้สึกพอมีไข่อยู่ในไอกะทิมันดูเป็นของคาวของหวานคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยก็อาจจะชอบกินไอติมแบบธรรมดา plain ๆส่วนแคบหมูชอบกันแบบไหนพี่ก็ชอบแบบเป็นแบบมันๆนะแบบสามชั้นแบบมีมันเยอะๆอ่ะชอบแคบหมูแบบนั้นแบบมันแตกในปากอ่ะชอบถ้าเป็นแบบแห้งๆมาเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ดูนิวจะเป็นแบบชอบแบบแห้งๆเนาะกรอบๆอร่อยๆอะไรเงี้ยเพราะแบบพวกแห้งๆมันจะกรอบกว่าแต่พวกมันมันจะไม่ได้กรอบขนาดมันจะมีความแตกๆจุยๆนิดนึงอะไรเงี้ยเตน่าจะชอบแบบนั้น แต่สองคนเข้ากันได้ดีชอบความแบบจริงๆเหมือนจะเกลียดกันจะทะเลาะกันไม่ใช่นะจ๊ะดูแลกันดีเดี๋ยวนี้โอ้มีใครชอบปรุงเช็ดปากอะไรอย่างงี้โอ้ ดูแลกันดีเธอชอบสีชมพูใช่ไหมฉันสังเกตเธออยู่นู่นนี่นั่นก็มีความสังเกตสังการกันอยู่อะไรอย่างงี้อ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักดีนะครับแล้วสองคนนี้เวลาเขาตบมุกกันเล่นมุกกันนะคือเอาขำดีกว่าเอาฮานะครับเป็นความแบบมีคุณแจ๋วคุณหนูทำยังไงแต่ความเป็นคุณหนูนี่อย่าเลยนะครับเพราะที่เห็นเตตะวันกินทีไรเนี่ยเลอะตัวทุกทีเดี๋ยวก็ต้องเลอะตรงนั้นเลอะตรงนี้เวลาเขาแชร์ story เห็นไหมข้าวเดี๋ยวไปอยู่ที่แก้มบ้างข้าวอยู่ตรงนี้คนนี้บ้างคือไม่เคยกินแล้วมันอยู่ในจานนะคะขอ <laughs> ก็ดูเป็นคือเวลาเขากินมันก็จะมีความแบบไม่รู้เขากินก็รู้เวลาดูเขากินเขาก็ไม่ได้กินมุมมามนะแต่ไม่รู้ของมันกระดุมกระเด็นไปดูตรงนั้นตรงนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีความน่ารักสไตล์เขาที่จะกินแบบอย่างนี้นะฮะวันนี้เวลาเขากินก็เลยบอกว่าอ่ะฉันเป็นคุณหนูไม่ได้ฉันกินแบบเร็วๆบ้านๆ <laughs> น่ารักดีแต่ชอบความคุณหนูเนาะจะเป็นคุณหนูจะกินต้องมีความจับอกนิดนึงเดี๋ยวจะแบบว่าหกลงอกเปล่าหรอกห่วงน้องหรือเปล่าอะไรแบบนี้อ่ะ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมกับกินกันกับเตนิว EP ที่ special นะครับผม EP ที่12นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันเนาะก็ไปดูกันเยอะๆนะครับผมแล้วถ้าใครไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือหรืออยากไปลองก๋วยเตี๋ยวเรือนี่พูดเลยดูแล้วอยากจะไปกินเลยอยากจะไปกินตามเขาเลยนะครับเมื่อกี้กินแล้วเหมือนกับปากมีความ ตามน้องเลยอยากจะกินมากนะครับตอนนี้รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเวลาน้องกินแล้วมันดูอร่อยไปหมดเลยอ่ะ อ่ะโอเคไว้เจอกันครั้งต่อไปนะครับผมวันนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย